สายตายังจับจ้องมองที่ดวงดาว สองเท้ายังคงเดินดินเหมือนกับวันนั้น ทุกข์และสุข หลั่งไหลผ่านชีวิตฉัน ผ่านพบเจอประสบการณ์ ไม่ซ้ำใคร ถามว่ามันเหนื่อยไหมกับที่ผ่านมา ทุกๆก้าวมันมีราคาที่ต้องจ่ายไป รักและเกลียด ก้อนหินกับช่อดอกไม้ สุดท้ายจะเป็นยังไง ก็ช่างมัน ยังต้องทำทุกอย่าง บนหนทางข้างหน้า ต้องฟันฝ่า ไม่ว่าจะเจอสิ่งไหน ตราบในวันที่ฉันยังหายใจอยู่ เกิดมาเป็นนักสู้ก็สู้กันไป ขอแทนคุณแผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจ เมื่อมีฝันก็ต้องเดินไป ให้สุดทาง ยุติธรรมจะหาฉันเจอบ้างไหม ฉันสู้ก็เพื่อคนไทยที่ฝากความหวัง ถึงจะเจ็บ ปวดใจอยู่ในบางครั้ง ได้รับน้ำใจหลายทาง ก็ชื่นใจ ยังต้องทำทุกอย่าง บนหนทางข้างหน้า ต้องฟันฝ่า ไม่ว่าจะเจอสิ่งไหน ตราบในวันที่ฉันยังหายใจอยู่ เกิดมาเป็นนักสู้ก็สู้กันไป ขอแทนคุณแผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจ เมื่อมีฝันก็ต้องเดินไป ให้สุดทาง ตราบใดชีวิตฉันนั้นยังคงอยู่ เกิดมาเป็นนักสู้สู้เพื่อคนไทย ขอแทนคุณแผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจ เมื่อมีฝันก็ต้องเดินไป ให้สุดทาง ฉันจะเคียงข้างเธอมอบความหวังสร้างชีวิตใหม่นี่คือฝันยิ่งใหญ่ ของฉัน
K-News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ ประจำวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 ท่านครับวันนี้มีการเผยแพร่ข่าวสารมากมายไม่ว่าจะเป็นการโจมตี ทางด้านการเมืองเหมือนกับทุกๆวันที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึง เอาสถานการณ์ที่ กำลังจะเป็นที่กล่าวขานกันหลายๆเรื่องในกรณีของภัยพิบัติน้ำท่วม หาดใหญ่สงขลาหรือว่าภาคใต้ซึ่งขณะนี้ เป็นคำถามและก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า กระจายข่าวเผยแพร่ข่าวในหลายๆด้านเป็นที่วุ่นวายกันไปหมด จะให้พี่น้องประชาชนคิดเห็นอย่างไรในการที่ รัฐบาลนี้ จะ ยอมที่จะเยียวยาให้กับครอบครัวหรือว่าบุคคลที่สูญเสีย การเสียชีวิตจากเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมที่ผ่านมา เป็นรายละ2 ล้านบาท ทั้งนี้ระบุว่า2 ล้านบาทนี้เฉพาะ กลุ่มของบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ที่ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน นั่นก็คือหมายความว่าถ้าเกิด มีการ ตายหรือเสียชีวิตนอกจากนี้ อาจจะไม่ได้เท่ากันใช่ไหมครับ ตรงนี้จึงเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนได้ตั้งคำถามว่า ค่าของคนราคาของมนุษย์ ในประเทศเดียวกัน มันจะมีความแตกต่างกันไปอย่างไร พี่น้องครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะไปกลบเกลื่อนเรื่องราวเหล่านี้ไปโยนความผิด ไปเบี่ยงเบนความสนใจถึงกรณีของนายกแป้นก็แล้วแต่ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะต้องกล่าวถึงเลย นายอนุทินชาญวีรกูลต่างหากที่เป็นทั้งนายกรัฐมนตรี เป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ท่านครับ สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่กกต.ออกมาเคลื่อนไหว คณะกรรมการเลือกตั้งมาพูดถึงการแบ่งเขต หรือว่าการคำนวณตัวเลขสัดส่วน แต่ละพื้นที่ในการที่จะเตรียมการเลือกตั้งเร็วนี้ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้มันก็มีการทำลายทางการเมือง เขาเรียกว่าทำลายล้างคู่ต่อสู้โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่มีความถนัดด้านนี้ สิ่งที่เราเห็นก็คือขณะนี้ความเป็นจริงที่มันมีอยู่แล้ว ถูก กระทำให้กลบเกลื่อน แล้วไปเอาข่าวใหม่ซึ่ง สิ่งที่เรียกว่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ร้ายกับพรรคการเมืองตรงกันข้ามให้ได้ รายละเอียดมีอยู่ว่า ขณะที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่ ที่เกิดภัยจังหวัดสงขลา ได้ลงพื้นที่หลายวันติดตามข่าวสารติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันนี้ บิ๊กโจ๊กได้มีการออกมาพูดถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่มีการไปท้าทายเขาที่ผ่านมา จนกระทั่งสุดท้ายแล้วมีการตอบโต้กันไปมาเรื่องของการที่บิ๊กโจ๊กต้องการจะให้เปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่เก็บศพเก็บร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมนี้ เพื่อที่จะเอามานับจำนวนหากคิดว่าบิ๊กโจ๊กพูดผิดการที่เขาบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตมันมีมากกว่าที่รัฐบาลแถลง ท่านครับ สุดท้ายวันนี้ล่าสุดเลยบิ๊กโจ๊กยิ่งพูดชัดเจนเขายืนยันนะครับว่า ข้อมูลที่เขามีตอนนี้ จากครอบครัวผู้ที่เกิดความสูญเสียที่ได้รับผลกระทบและก็เห็นว่าเสียชีวิตมันเกินพันศพ เขาจึงพูดไปถึงว่า ทำไมต้องปกปิดเรื่องนี้มันได้ประโยชน์อะไร ฟังกัน1 นาทีครับ
หมอต่างๆเนี่ยรองปลัดกระทรวงที่ออกมาโต้ผมเนี่ยท่านไม่ต้องมาโต้ผมหรอกนะพอผมจะไปตรวจท่านก็ไม่ให้ตรวจท่านก็บอกให้ผมไปนับแค่หน้าตู้ พอผมจะเปิดตู้ท่านก็ไม่ให้เปิด แล้วมันจะได้ความจริงตรงไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านมาเถียงผมเนี่ยท่านไม่มีทางชนะหรอกนะท่านจะโดนชาวบ้านด่าเบาๆนะครับนะเพราะว่าข้อเท็จจริงมันไม่มีทางที่ร้อยกว่าหรอกผมมีตอนนี้นะเกินพัน นะผมบอกเกินพันนะครับคือ คือถ้าผมพูดเนี่ยนะวันนี้หลายคนบอกว่าเอาหลักฐานมาสิผมจะเอาหลักฐานได้ยังไงก็ในเมื่อเขาเก็บหลักฐานกันขนาดนี้ถูกไหมครับรองผมเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยผมจะเอาหลักฐานมาให้ดูถูกไหมครับเราจะไปสู้รัฐได้ยังไงถูกไหมครับผมเนี่ยยืนอยู่ข้างประชาชนเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพี่น้องประชาชนต้องโพสต์มาเยอะๆนะโพสต์จนรัฐบาลเขาทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาจะจ่ายตังค์ให้ท่านเอง เอางี้ผมกราบเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ถ้าท่านมีเน็ตแล้วนะท่านโพสต์มานะฮะโพสต์มาเยอะๆว่าศพมีเท่าไหร่ร่างมีเท่าไหร่แล้วรับรองว่ารัฐบาลจะอยู่ไม่ไหวและท่านจะได้สิทธิ์เอง นะครับ
ท่านครับนี่คือเสียงที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ในวันนี้ล่าสุดนะครับ มันก็เป็นอย่างที่เราเห็น ในการนี้เราก็ต้องพูดถึงว่า สิ่งที่รัฐบาลหรือกองเชียร์รัฐบาลหรือที่เรามองว่าอาจจะเป็นพวกเดียวกันอย่างเช่นสื่อมวลชนหรือ ผู้สื่อข่าวช่องใหญ่ๆหลายแขนง พยายามที่จะกระจายข่าววันนี้เรื่องของการที่ปปง. ยึดทรัพย์เกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ที่มีการเชื่อมโยงไปถึงนายเบนสมิธ ที่มีการเกี่ยวพันพยายามจะ เชื่อมโยงลากเรื่องนี้ไปให้เกี่ยวข้องกับดร.ทักษิณชินวัตรให้จงได้ ท่านครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นที่ชัดเจนตั้งแต่แรกความที่เราเห็นเจตนารวมถึงการกระทำและบุคคลเหล่านี้มีที่ไปที่มาเกี่ยวพันกับกลุ่มที่เรียกว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นรัฐบาลในขณะนี้ซะมากกว่า ความเป็นจริงสิ่งเหล่านั้นควรที่จะไปขยายความไปเอาผิด กลับกลายเป็นว่าจะมาสร้างเรื่องที่มันขัดแย้ง มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ควรจะเป็นจะเอาให้เป็นจริงให้ได้ ตรงนี้เราจึงได้เห็นว่าการกระทำของบ้านนี้เมืองนี้ ขณะนี้มันมาเป็นแบบนี้แล้ว เรื่องที่สมควรจะไปติดตามเรื่องที่จะถูกตีแผ่ควรอย่างยิ่งในการที่จะ ช่วยกันนำเสนอและเอามากระจายเปิดโปงให้กับสังคมได้เห็น ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการที่พยายามกลบข่าวไว้ที่เราเรียกว่า ปัญหาที่ประเทศไทยหรือรัฐบาลนี้เหมือนกับว่าควบคุมได้จะให้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้จะให้เงียบตอนไหนก็ได้ อย่างเช่นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เราเห็นแล้ว ว่า มันเป็นแบบนี้และเราเคยคิดสงสัยว่ามันรู้กันหรือไม่ มันก็ยิ่งชัดว่าเมื่อมีภัยอย่างอื่นที่เกิดขึ้นมาแล้วก็สำคัญกว่าอย่างเช่นภัยพิบัติน้ำท่วมสงขลา ทำให้ข่าวต่างๆที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดเหตุนี้ก็คือ ข่าวชายแดนข่าวที่มีเรื่องราวต่างๆทะเลาะเบาะแว้งกันในพื้นที่บ้านหนองจานหรือตรงไหนก็ตามแต่หรือนายฮุนเซน ที่พยายามที่จะเปิดข่าวพยายามที่จะเปิดโปง พูดตลอดเวลาว่าจะแฉนักการเมืองไทยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ว่ากันไป เมื่อถึงคราวนี้ก็เงียบลงไปพร้อมกัน เหมือนกับว่าจะให้เรื่องราวเหล่านี้โผล่ขึ้นมาตอนไหนก็ได้อย่างไรอย่างนั้น นี่แหละครับควรที่จะไปให้ความสนใจ การที่ มีคดีโกงสวเขากระโดงอะไรก็ตามแต่ สิ่งเหล่านั้น วันนี้เจ๊แมวกุสุมาลาวตีสิริโกมุตก็ได้ไปแถลงที่รัฐสภา ไปพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกนายอนุทินดำเนินคดีและคดีที่ตนดำเนินกับนายอนุทิน เขาบอกว่า มันเป็นการ กระทำผิดประเภทผิดรูปแบบ ที่ปกติชาวโลกเขาทำกัน ในสิ่งที่ควรจะทำให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ในเกมการเมืองเขาไม่นำมาเล่นกันโดยเด็ดขาด เขาจะต้องยึดเอาความถูกต้องตามหลักกฎหมายในประเทศนั้นๆเป็นหลัก ให้เกิดขึ้นอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมทุกฝ่ายการเมือง แต่ถ้าว่าการนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ มันเป็นการที่ ไม่มีอะไรจะทำให้พวกเรามั่นใจได้ว่ามันจะเกิดการสิ้นสุดสิ่งเหล่านี้ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบถ้าหากเป็นไปแบบนี้พี่น้องครับ มันจะอยู่กันอย่างไร ท่านเห็นไหมครับ ไปทำเรื่องเลวร้าย บอกว่าจะไปพูดคุยกันในกรณีที่ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาไปทำข้อตกลงกัน จะสงบศึกอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรจะอยู่กันอย่างไรระหว่างสองประเทศนี้ ข้อเท็จจริงปรากฏมาตามหลัง ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้ประกาศเองนั้นคือประเทศอื่นเขาเป็นคนนำเสนอสิ่งนี้ คนไทยถึงได้รู้ว่าขณะที่ไปคุยกันเรื่องที่ว่านั้น กลับกลายเป็นไปเซ็นข้อตกลง ที่เรียกว่า MOU กับประเทศสหรัฐอเมริกายกแร่ rare earth อะไรต่างๆให้เขาเป็นผู้มีอำนาจในการจัดการ ซึ่งมันก็มีข้อครหาเสียงต่างๆนานาสะท้อนกลับมาว่าการที่ยกสิ่งเหล่านี้ให้เขา โดยไม่ปรึกษาหารือคนไทยสักคนเดียวไม่ถามประชาชนสักคำและเขายังมองอีกว่าลำพังตัวนายกอย่างนายอนุทิน จะกล้านำสิ่งเหล่านี้ ไปทำข้อตกลงไปเซ็นสัญญา โดยลำพังคนชื่ออนุทินนี้จะทำได้หรือ ถ้าไม่มี เรียกว่าการให้ท้ายจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดคำถามอีกว่าเอาไปแลกเปลี่ยนอะไรหรือไม่ ตรงนี้ต่างหากที่มันสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่ครับ ที่ควรจะยกเป็นประเด็นขึ้นมา เรื่องใหญ่ๆที่พยายามจะกลบเกลื่อน เป็นจำนวนคนตายในภัยพิบัติที่รัฐบาลเกิดความล้มเหลวในการช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์ไม่ทันท่วงที ทำให้ผู้คนต่างดิ้นรนเอาตัวรอด ชีวิตใครชีวิตมัน จนบิ๊กโจ๊กได้มาพูดว่ามีการตายเป็นพันศพแบบนี้ เรื่องไปยก อันที่เรียกว่าทรัพย์สินของชาติตนเองไปให้ประเทศอื่น สิ่งเหล่านี้ เป็นการที่จะต้องเพ่งเล็งแล้วก็นำมาขยายความตีความเอาข้อเท็จจริงออกมาให้ได้ เนื่องจากมันเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหลัก ที่รัฐบาลที่ทำแบบนี้ไม่ควรที่จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างสิ้นเชิง นี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยควรจะจับตาไม่หลงเหลี่ยมไม่หลงเชิงของคนพวกนี้ นี้ต่างหากที่พวกเราควรจะมาพูดกันรวมไปถึงการที่ แสดงออกชัดเจนของรัฐบาลนี้ในการที่กลัวพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทย เมื่อถึงคราวที่เปิดสมัยประชุมอีก10 วันที่ถึงนี้ กลัวว่าเขาจะยื่นซักฟอกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแก่รัฐบาลตนเอง ท่านครับ พูดกันอย่างตรงไปตรงมา อย่างนายอนุทินหรือรัฐบาลชุดนี้ บุคคลกลุ่มนี้ มาถึงขั้นนี้แล้วสิ่งที่เราพบเห็นหลักฐานพยานต่างๆในการกระทำความผิดแต่ละคดีแต่ละอย่าง มันมากพออยู่แล้วไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ความเป็นจริงมันอยู่ที่ว่าคนที่กลัวการที่พรรคเพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะนำสิ่งชั่วร้าย ที่รัฐบาลนี้มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาเปิดโปงตีแผ่ให้กับประชาชนได้ทราบ มันใช่นายอนุทินจริงหรือไม่ หรือว่าความเป็นจริงอาจจะเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังของนายอนุทิน ที่เป็นคนกลัวเรื่องนี้จะเกิดขึ้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจของนาย อนุทินต่อนายอนุทินนี้นะครับขออภัย มันไม่ใช่เรื่องตื่นเต้น เป็นสิ่งที่เราพบเห็นมาเบื้องต้นแล้ว ว่าเรื่องต่างๆมันไม่สมควรที่จะให้บริหารประเทศต่อไปได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่เป็นจุดตาย คือสิ่งที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังการกระทำที่ไม่ชอบมาพากล เอาความยุติธรรมมาใช้เป็นเครื่องมือจากการที่ตนมีอำนาจ เราเรียกว่าคนกลุ่มนี้เป็นบุคคลอำนาจมืด กลัวว่าเรื่องราวตนเองจะถูกเปิดเผยถึงแม้ว่าเมื่อถึงคราวยกมือ ว่าจะต้อง ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจจะมั่นใจว่าพรรคส้มยกให้ตนเองก็แล้วแต่ แต่ถ้าว่าความจริงเหล่านั้นจะถูกเปิดเผยพร้อมกับพยานหลักฐาน คนทั่วโลกประชาชนทั่วประเทศจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ มันจึงเป็นการที่ หยิบยกขึ้นมาพูดอยู่บ่อยๆหรือไม่ ซ้ำยังมีข่าวเล็ดลอดออกมากรณีที่ พยายามจะเอาเรื่องนี้ไปต่อรอง กับทางพรรคเพื่อไทยหรือดร.ทักษิณชินวัตรตลอดเวลาที่ผ่านมา เห็นไหมครับ พยายามจะบอกว่าไม่ยื่นอภิปรายแบบนี้ได้หรือไม่ถ้าหากจะแลกเปลี่ยนกับ การที่ ไม่อุทธรณ์หรือไม่รับอุทธรณ์คดี112ดร.ทักษิณก็แล้วแต่ ว่ากันไปสิ่งเหล่านี้เราได้ยินเขาลือกันมาหนาหูตลอดเวลานะครับ ท่านครับตรงนี้ผมจึงมาย้ำว่าสิ่งที่ควรจะทำ สิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่มันเห็น มันเป็นเรื่องที่เรียกว่ามันโผล่เขาได้ ประจาน ซึ่งคนไทยส่วนมากเขาก็เชื่อไปมากแล้วด้วยอยากจะเห็นความจริงให้ปรากฏกลับไม่กระทำ กลับไม่พุ่งเป้าไปตรงนี้ จะไปพยายามทำอย่างอื่น ที่ไม่เป็นความจริงให้เกิดเป็นเรื่องจริง เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง ตรงนี้พวกเราจะต้องจดจำไว้ให้ดีนะครับอย่าให้มันได้มีอำนาจเข้ามา บริหารบ้านเมืองต่อไปเด็ดขาดเป็นอันตรายต่อพวกเราประชาชนทั้งสิ้น ไม่ใช่อันตรายต่อคนใดคนหนึ่งเลยนะครับ ท่านครับวันนี้พรรคเพื่อไทย เขาได้มีการลงพื้นที่ไปช่วยดูแล พร้อมกับจัดทีมงานเป็นรถตักขยะรถอะไรต่างๆนานานะครับ นำโดยท่าน ธีรรัตน์สำเร็จวานิช แล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติ ก็ได้ลงไปช่วยดำเนินการในเรื่องนี้ไปแสดงถึงความห่วงใยพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่น้ำลดลงแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการฟื้นฟู ด้านต่างๆ เขาได้มีการนำบุคคลที่มีความรู้ความสามารถแต่ละด้าน ไปช่วยดูแล ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการ จัดเก็บบ้านช่องขั้นตอนการ เร่งกระตุ้นการเยียวยาขั้นตอนการฟื้นฟูจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบ ตรงนี้เราต้องจับตานะครับ ต่อไปนี้ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือภาพการโจมตีพรรคเพื่อไทย อย่างหนักหน่วง ถ้าหากว่าถึงเวลาที่ใกล้จะเลือกตั้งจริงๆนะครับเกิดขึ้นแน่นอนนะครับสิ่งต่างๆที่ พวกเราคิดเอาไว้ ว่าจะนำเรื่องราวใดๆก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ พิสูจน์ให้พี่น้องเห็นและการถูกรังแกจะไปฟ้องต่อพี่น้องเมื่อถึงคราวเลือกตั้งเราเตรียมอย่างนี้ไว้ เขาก็เตรียมเหมือนกันว่า คิดแผนว่าจะทำอย่างไรมาโจมตีเหมือนกับที่เคยกระทำมา เรื่องนี้เราต้องรู้เท่าทันแล้วก็ ไม่หลงเหลี่ยมกับบุคคลกลุ่มเหล่านี้นะครับ ท่านครับ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกระจายข่าวลักษณะนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไปหลงเชื่อ หลง ตามทางที่เขาเบี่ยงเบนไปให้สนใจในหน้าจอทีวี สิ่งที่รัฐบาลนี้กระทำความเสียหาย เราก็ได้เห็นแล้ว กระทำการต่างๆโดยไม่มีฝีมือมือไม่ถึง ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดการ สูญเสียโดยที่ไม่ควรจะได้เสียแบบนี้ ทำให้ประเทศชาติต้องเสียทรัพย์สมบัติอันมีค่ามากมายมหาศาล เป็นการเอาประเทศชาติไปสู่หายนะแพ้การต่อรองต่อประเทศเพื่อนบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง นี้คือประเด็นสำคัญที่เราต้องจับตา ที่เขากำลังจะเบี่ยงเบนประเด็นไว้อยู่ ต้องช่วยกันตรงนี้นะครับขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติ ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริง K News ขวัญตาเสพข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ